บอกเรายังมี ลมหายใจ มีผู้คนดิ้นรนมากมายต่างกับคนหาใครอยากได้ของวิเศษแย่งชิงกันไม่ได้สนใจใครจะเป็นใครจะตายอะไรเป็นต้นเหตุ
วันนี้ก็จะมารีวิวหรือ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม ครับ ก็จะลองเล่นให้ดูก่อน
คนเลวๆอยากได้มาครอบครองต่อให้ได้จับจองก็คงเป็นแค่เศษคุณธรรมเธอไม่มีในใจไม่ว่าคิดจะทำอะไรคงจะเกิดอาเพศ คนอย่างเราอยู่ยังเสือไม่ว่าจะอยู่เหนือหรือใต้ยังเข้มแข็งและกล้าหาญคนคนพานที่คิดการใหญ่ไม่เคยกลัวไม่เคยเกรงไม่ให้ยอมข่มเหงง่ายๆเมื่อตะวันยิ่งขึ้นทางทิศตะวันออกเจ้าก็บอกว่าเรายังมี ลมหายใจ
ครับ เล่นสามรอบพอ
แค่แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นรู้จักรับรู้จักคืนอยู่ยังมีศักดิ์ศรี
ปรับตัวเลย คุณสังเกตตรงเงินนะครับ
เสือไม่ว่าจะอยู่เหนือหรือใต้ยังเข้มแข็งและกล้าหาญคนคนผ่านที่คิดการใหญ่ไม่เคยกลัวไม่เคยเกรงไม่ยอมข่มเหงง่ายๆเมื่อตะวันยิ่งขึ้นทางทิศตะวันออกเจ้าก็บอกว่าเรายังมี ลมหายใจ หายใจ ยังหายใจ
ได้สองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดนะคะ ตามจริงได้เยอะกว่านี้แหละ แต่ เดินเลี้ยว สังเกตตรงเงินให้ดีๆ
ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทย ทักษิณให้ความร่วมมือกับคสชการถอดยศพันตำรวจโท
โอเค นี่นะ มันเป็นแบบโกงอะแหละ วิธีโกงขอไอ้นี่ โกงก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมเกมแฮกเกอร์นะ ก็โหลดมามันก็โกงเลย
ที่ไปดูแลเรื่องของการสร้างความปรองดอง
ถ้าอยากให้สอนโหลดแบบโกงก็
ขณะที่ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดเมื่อวานนี้ พูดถึง
ให้ได้
โดยระบุนะครับว่า
สัก
มีข่าวไปอ้างอิงว่ามาจากคนใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์
สองร้อยไลค์
รัฐบาลมี ล้างขั้วการเมืองและ
แล้วก็กดติดตามสัก หนึ่งร้อยคน ก็จะบอกวิธี แล้วก็จะถ้าครบ ปุ๊บจะบอกวิธีดาวน์โหลดให้เลย มีเกมอื่นด้วย เกมอื่นๆก็ไปเลือกเอาเองว่าจะเกมอะไรที่อยากโกง <coughs> ดูเสียเงินไม่ลดสักบาท โอเค บาย